Z T V.
ตอนนี้นะคะเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารอร่อยๆกันที่ห้องอาหาร Riva del Fiume นะคะ ที่นี่อยู่ในโรงแรม Four Seasons กรุงเทพริมแม่น้ำเจ้าพระยา ต้องบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เขาพิเศษมากๆ เพราะว่าคัดเลือกเป็นวัตถุดิบระดับพรีเมียมเท่านั้น และนำมารังสรรค์เป็นเมนูเด็ดๆ โดยฝีมือของเชฟที่เป็นมืออาชีพมากๆ ส่งตรงจากประเทศอิตาลีเลยล่ะค่ะ และบรรยากาศก็มี indoor ที่เอนั่งอยู่ตรงนี้และ outdoor ซึ่งพิเศษมากๆ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศโรแมนติกมากๆค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะเป็น main course แต่ก่อนที่เราจะไปรับประทานกันคุณผู้ชมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ ไปเริ่มกันที่อย่างแรกนะคะ เมนูชื่อว่า Branzino เป็นไวน์ sea bass นะคะ แล้วด้านล่างก็จะเป็นซอสทำจากหอยเชลล์แล้วก็เป็นสลัดมาลองชิมเลยนะคะ ปลาแบบมีความหวานอ่อนๆ น้ำซอสมีรสชาติที่มีทั้งเปรี้ยว เผ็ดเบาๆ มีเค็ม มีกลมกล่อม เป็นเมนูที่ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะ ชื่อว่า Agnello ก็จะเป็น rack ก็คือคล้ายๆกระดูกสันหลังของ lamb นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น shoulder มาลองชิมเลยนะคะ เนื้อจะมีความแน่นและรสชาติเข้าไปถึงเนื้อ เป็นอะไรที่ทานง่าย คุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่คุ้นกับการทาน lamb เอว่าเมนูนี้ทานได้เลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะ เรียกว่าพิเศษสุดๆค่ะ ชื่อว่า Bistecca alla Fiorentina เรียกได้ว่าเป็นเนื้อมยุราแพลทินัมนะคะ มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญถ้าคุณผู้ชมสั่งเมนูนี้เชฟเนี่ยจะมาหั่นอยู่ข้างๆ มาโชว์แบบสดๆเลยนะคะ เพียงแต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะ เอก็ขออนุญาตให้เชฟหั่นมาให้เราเรียบร้อย แล้วก็นำมาเสิร์ฟตรงนี้เลยละค่ะ รวมถึงนะคะ side dish ที่เอสั่งมาก็จะเป็น cauliflower นะคะ กับอันนี้จะเป็น mushroom คุณผู้ชมสามารถสั่งได้ชอบแบบไหนสั่งแบบนั้น เขาก็จะเสิร์ฟมาในภาชนะหินแบบอุ่นๆเลยละค่ะ เป็นเนื้อแบบมีมันแทรกก็นุ่มมากๆ คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบทานเนื้อต้องมานะคะ เพราะว่าที่นี่มีที่เดียวเท่านั้นค่ะสองเมนูนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ก็สั่งมาได้นะคะ อร่อยมากๆแนะนำเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายด้วยเมนูพิซซ่าเบียงกาเขาบอกว่าแป้งที่นี่พิเศษมาก พิเศษขนาดไหนต้องมาลองชิมเลยนะคะ แป้งไม่เหมือนที่อื่นจริงค่ะ มีความนุ่มและมีรสชาติในตัว เป็นรสชาติที่เข้มข้นกำลังดีมาก คุณผู้ชมที่ชอบพิซซ่ามาแล้วต้องสั่งเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบทานอาหารอิตาเลียนนะคะ ซึ่งวัตถุดิบระดับพรีเมียมนะคะ ผ่านการรังสรรค์ด้วยเชฟที่มืออาชีพแบบสุดๆ ต้องห้ามพลาดที่ห้องอาหาร Riva del Fiume นะคะ อยู่ที่โรงแรม Four Seasons กรุงเทพ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา การเดินทางก็หาไม่ยากนะคะ เพราะว่าโรงแรมตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุง รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ztv ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ